นะครับทางชุมชนของเฮา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาเลาะจ้า
ในปีนี้ ขอผับปลานะครับอาจจะเป็นแก้วก็มีนะครับขอเฮียนละ
มื้อนี้มาทำบุญ วัดป่าวิเวกธรรมคุณจ้าวันออกพรรษาจ้ามีสิ่งใดแน่เฮามาเบิ่งกันนะจ้าเนาะ
นะครับต้น ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าหากมีเงินทอนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องของเฮา
ผู้คนมามากหน้าหลายตาจ้า เต็มศาลาหนึ่งจ้ะ คักคักมื้อนี้ทำบุญนะคะ ว่า อันนี้เป็นต้นกฐิน อันนี้เป็นต้นกฐินจ้ะ ของบ้านแก้วสมบูรณ์จ้ะ พ่อนบอกว่ากองละ เก้าสิบเก้าบาทจ้ะ โอ้ย
หาเพื่อนบ่ล่ะ
อ่า มองนี่ มองทำบุญเนาะจ้ะเนาะ มอง
เห็นอยู่บอกคนงำรอ
เห็นจ้า เอ้ย เห็นทุกคนเด้อผู้น่ะปาด โอ้ รอ รอหลาย เอาไปปักมันมีอันไม้ปักอยู่พุ่นจ้ะ
ครับขณะนี้นะครับอ่า เราจะน้อยนะครับพระพุทธเจ้าจะมาพระในครบนะครับ
เจ้าลอกไว้ว่าใส่ทะเบียน
อ่าทางญาติพี่น้องของเฮา
อ่าคุณยายก็มาทำบุญน้ำกันเนาะค่ะ
นะครับอ่า
วัดประจำ
เป็นเจ้าภาพต้นผ้าป่านะครับอ่าไปเขียนชื่อ
วัดประจำบ้าน อันเว้าดีๆข่อยสิเอาไปลง YouTube
ๆนี่
อือใจเย็นๆเด้อดีๆเด้อใจเย็นๆค่อยเลาะค่อยเลาะโอเค สาวพรเจริญพาเลาะซีได้อจ้าเบิ่งเจ้าของเอาเด้อ
ดีจ้าโอ้ยวางสัตว์แน่
เขาไปเบิ่งเขาไปติดตามเด้อ
ก็กับเขาอันนั้นนั่นแน่
เขา YouTube พุ่นเด้อ YouTube พุ่นเด้อ
ที่
อือ
ออกไว้บ่ได้ ออกไว้แล้ว
เจ้าเขียนเจ้าเลยเนาะ
แบบนี้แล้วพวกข้าจะได้ออก YouTube
เออ เปิดไปเบิ่งตาเองเด้อ เบิ่งเดี๋ยวให้เฮ็ดให้คักๆเด้อบัดนี้ นั่งเขียนอย่างเดียวเด้อห้ามเว้านำข่อย ข่อยลืมบอกไว้
สำหรับทางญาติพี่น้องของเฮา รอเวลาจักหน่อยนะครับอ่าทางพระคุณเจ้าก็จะของโยนะครับทำภารกิจไปเสร็จนะครับพี่น้องของเฮา อ่า รอเวียนเทียนสักวันนะครับเวียนเทียนออกพรรษาตามตาเก่าตาหลังแล้วยังมาแรกเปิดพระเจ้าสิได้เวียนเทียนพี่น้องของเฮา ถ้าจะเบิ่งหนังอยู่หากบ่มีเวลาลงมานะครับอ่าก็เลยเวียนตอนนี้ละนะครับ อ่าใส่วางแล้วก็สิได้เวียนเทียนนะครับอ่าแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเขารับทราบนะครับอ่า
ครบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเศร้าไส้ข่อยได้บัดนี้เดี๋ยวเว้านำข่อยได้บัดข่อยสิเว้านำพวกเจ้าได้บัด
แวมจงมาผิดในเด้อมาหาหลวงตาได้พ่อใหญ่จ้อย อ่าพ่อใหญ่จ้อยอยู่หม่องไหนนะครับผู้ยกได้บอกเรามาผิดแน่
อย่าลืมเด้อเบิ่งเจ้าของเด้ออยู่ อ้าวนี่นะฝ่ายอาหารจ้าฝ่ายอาหารจ้าตอนนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ มึงสาวๆผู้จัดสรรอาหารนะจ๊ะ เออสุดยอดเลยนะคะ เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็ม เต็มอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยผู้จัดกะ คัก อ๋อฟังนี่จัดสรร ผ้าเขาผ้าจังหันนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมเลยนะคะ สุดยอดนะคะ สุดยอดจ้า
พิธี
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมติดตาม ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สาวพรเจริญพาเลาะนำเลยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอ่าต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนาต่อไปนะครับอ่าทำการ